สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับ นี่เปิดคลิปตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ ก็มาติดตาม มาติดตามเด็กหนีเที่ยวครับ ก็เจอปัญหาบ่อเป็นรูนะครับ บ่อเป็นรู ผมจะเทิร์นบ่อไว้แบบนี้นะครับ เทิร์นบ่อไว้แบบนี้ แล้วไปเจอปัญหาบ่อเป็นรูนะครับ บ่อแตกนะครับ บ่อแตกร้าวนะครับ บ่อแตกร้าวตรงนี้นะครับ แล้วก็มันเทิร์นบ่อขึ้น แล้วก็มันก็เลยเป็นรูกว้าง แต่ตอนนี้ผมได้ทำการเอาหินออกแล้วนะครับ มันก็ลงมาปิดสนิท ก็จะไม่มีแก็บอากาศเข้านะครับ เดี๋ยวค่อยซ่อมตัวนี้ก่อนครับ ส่วนบ่อนี้ก็ยังเอาหินใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันไม่มีแตกร้าวหรืออะไรที่ว่ารอยกัดรอยแตกนะครับ มันก็จะโป่งแบบนี้อากาศมันก็จะเข้าวนไปในบ่อ มันก็จะให้หนูเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวค่อยซ่อมครับ ครับ เราไปติดตามเด็กๆกันครับ ซึ่งดักกรงไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง มาดูกันเลยครับ นี่ครับ จับเด็กหนีเที่ยวได้แล้วครับ จับได้หนึ่งตัวแล้วครับ แต่หนีเที่ยวไปประมาณสี่ห้าตัวครับ เธอเขานี้ไปไม่ไกลนะครับ ก็อยู่แถวๆนี้ครับ แต่เราก็ดักออกมาเอาครับ สาเหตุที่มันหนีก็คือตัวนี้ครับ เป็นรูโบครับ เป็นรอยกัดนะครับ ตอนแรก ตอนแรกผมเอาหินรองบ่อเพื่อให้อากาศมันเข้านะครับ แล้วทีนี้บ่อมันน่าจะร้าวมันเลยกัด มันเลยกัดออกได้นะครับ ก็เลยเป็นรูใหญ่แล้วก็ออกไปได้ ก็อยู่ปอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวก็ค่อยติดตามกลับมา ก็ว่าเด็กๆหายไปไหนหมดนะครับ เราใส่ไว้ สิบห้าตัว พอมานับเหลือประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบตัวประมาณเนี้ยครับ ก็ว่าหายไปไหนหมด เดี๋ยวค่อยติดตามมาทีละตัวครับ เขาหนีไปไม่ไกลครับ แต่ก็เห็น เห็น ที่เขาขุดไว้อยู่นะครับ เขาก็จะขุดรูแถวบ่อนี่แหละครับ ก็ติดตามมาได้หนึ่งตัว เดี๋ยวมาปล่อยกันเลยครับ มาครับ ไปหาเพื่อนๆ อย่าแอบหนีเที่ยวอีกนะ เดี๋ยวไม่ได้กินอะไร ไป ออกมาออกมาออกมา อ่า เรียบร้อยครับ ถ้าหนีเที่ยวออกไปแถวนี้เดี๋ยวเขาจะไม่มีอะไรกินนะครับ เขาก็จะวนเวียนอยู่แถวบ่อนี่แหละครับ แล้วเราก็จับ จับมาใส่เอา ตัวผู้ล้วนครับ บ่อนี้ เป็นบ่อหนูขุนนะครับ แต่ตัวนี้ ผมเอา หินที่รองบ่อออกไปนะครับ รูก็จะเล็กลง ก็ไม่น่าจะออกครับ แน่ๆแน่ แน่ๆแน่ ไม่น่าจะออกได้แล้วครับ เอามาใส่ก็จะ ออกนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ จับเด็กหนีเที่ยว กลับมาสู่เพื่อนๆในบ่อ ก่อนจบคลิปก็ขอกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ